ไม่แก่ก็แล้วไป หากเธอนั้นประมาณ5 ขวบฉันคงไม่รีบมาบวช10 ปีหน้าถ้าเราไม่อ้วนก็แล้วไป อันนี้ก็กลายเป็นตัว อยู่ก็ใกล้กัน แต่ช้างฟ้าเรานั้นก็ทิ้งไว้ได้ไหมเนี่ย เมื่อไรจะ มันจะ คบกันให้รู้รู้ ชักช้าจะเหี่ยวตายเมื่อไรจะรักกันสักทีเธอ ว่าเราต้องรักกันเมื่อไร แต่ถึงจะให้รออีกแค่ไหน ก็จะรอ เพื่อพรุ่งนี้ขโมยขึ้นบ้าน แล้วเธอจะมีใครช่วยเกิดพรุ่งนี้เผอิญล้มป่วยจะพึ่งใคร งานฉันเยอะบางทีก็เหนื่อย หวังเพียงมีเธอมาปลอบแต่วันนี้ให้เธอช่วยตอบจากหัวใจ เมื่อต่างคู่ชี อยู่ก็ใกล้กัน และช้างว่าเรานั้นก็ทิ้งไว้ยกให้เลยเมื่อไรจะ มันจะ คบกัน เมื่อไรจะ เธอ ว่าเรา ขอบคุณมากครับ แต่ถึงจะให้รออีกแค่ไหน เธอ บอกจะรอ นานแค่ไหน ก็ จะ รอ โอ้ นี่เพิ่งรู้ว่าฉะเชิงเทรานี่ทาซานเยอะนะเนี่ย ขอบคุณมากครับขอบคุณที่ช่วยร้องครับโอ้โห นานๆเจอกันทีก็ชื่นใจ